ดูสิใหม่เหมือนแกะกล่อง
ใครจะกล้าคิดลูกหมา15ตัว
15ลูกหมาตั้ง15ตัววิเศษสุดสุดจะเปรียบปานเยี่ยมอะไรอย่างนี้ ให้ผีหักคอสิมันหมาพันธุ์ผสมไม่มีจุดไม่มีจุดเลยเหมือนหนูตัวขาวแหละ
ไม่ใช่สุนัขพันทางจุดจะขึ้นใน2-3 อาทิตย์ ไม่เชื่อคอยดู
ใช่จากครูเอล่าจุดจะขึ้นใน2-3 อาทิตย์
โอ้เหรอจ๊ะถ้างั้นฉันจะเหมาหมดทั้งครอกเลยบอกราคามาที่รัก
ฉันเกรงว่าเราให้ไม่ได้เพอร์ดิต้าคงช้ำใจตายแน่เลย
แอนิต้าอย่าทำหน้าเกลียดเลยเธอเลี้ยงมันไม่ไหวหรอก ตัวเธอเองแทบเลี้ยงไม่ไหวเลย
โอ้ฉันแน่ใจว่าเราไปรอด
<laughs> ฉันรู้ฉันรู้โรเจอร์ <laughs> เพลงของโรเจอร์ <laughs> เอาล่ะเลิกพูดเหลวไหลฉันจะจ่ายเป็น2 เท่า เอาน่ะฉันใจกว้างแล้วนะ ปากกาเฮงซวยไอ้ปากกาโปเกหวยแตกชะมัดเอ๊ะ